พันเมื่อมีภัยใหญ่ใกล้ใกล้เข้ามาแล้วใกล้นะก็ประมาณปีหกแปดหกเก้าอ่ะนะขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มแล้วก็ดอกกุหลาบ ถามว่ารู้ทันอนาคตไหมรู้นะไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่ามันไม่รู้แบบถึงขั้นแบบตรงเป๊ะซะทีเดียวแต่เนี่ยอาจารย์โอมาแล้ว
อืม ชื่อดวง
อืม
ความรักจะมาในรูปแบบไหน เดี๋ยวขอสถานะก่อนได้ไหม โสดแต่งงานหรือมีแฟนคะ
นะคือนะ
ความรักจะมาในรูปแบบไหน
อืม ใช่
โสดครับ ชื่อดวง
เดี๋ยวดูให้ว่าความรักของเจ้ามาในรูปแบบอะไรในรูปแบบ ในรูปแบบประหลาดใจมาแบบไม่ไม่ได้ตั้งตัวอะไรทำนองแบบเนี้ย มาแบบประหลาดใจ เหมือนกับว่ามาในแบบเพื่อนฝูงแนะนำกันมาอะไรเงี้ยในความรู้สึกผมนะ มาในแบบเราไม่ได้แบบไอ้นี่ซะทีเดียวมันเหมือนกับว่า เขาแบบมาแบบว่าเหมือนเหมือนเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมาแล้วก็ให้สิ่งดีๆกันมันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะความรู้สึกของผมอะ
อืม
ในหน้าไพ่ออกงานผมอ่าน The Oracle นะ เหมือนกับว่าเราไปเจอแบบโดยบังเอิญไม่ไม่ได้แบบ อะไรนะ
ดวงมันจะมาก็มานะ
ใช่มันมันเจอโดยบังเอิญอะนะหนูนาพรุ่งนี้หนูจะซื้อหวยแปดแปด แปดแปด ถูกนะ
โอ้ ถูก
ถูก นะถูกนะหนูนาไพ่บอกว่าถูกนะ มาจัดของขวัญเข้ามานะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะของขวัญคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นนั่นแหละก็ถูก
ทำไม ทำไมอยู่ๆก็ค้างอะ
อาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว อาจารย์โอเนี่ยท่านเป็นผู้รู้ด้านไพ่ยิปซีนะเพราะว่าท่านอ่านไพ่ยิปซีมานานหลายสิบปี นะเออ หลวงพ่อปาน บางนมโคเคยเมตตามาสอนในกรรมฐานก็ดีใจด้วย นะอย่าลืมนะในกรรมฐานเนี่ยหลวงพ่อปานท่านเป็นบรมครูใหญ่อยู่เหมือนกันบรมครูใหญ่ท่านเป็นมหาโพธิสัตว์ที่มีบารมีเต็ม ถามว่ามาสอนได้ไหมมาได้นะครับเพราะหลวงพ่อปานเป็นพระโพธิสัตว์คือยังมีจิตใจคล้องแวะเกี่ยวกับสัตว์ คือชาติเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกไว้อย่างหนึ่งว่า ท่านจะขวาดต้อนเอาลูกศิษย์ไปให้หมดนะท่านจะ ขวาดต้อน ขวาดต้อนนี่เรื่องจริง นะกดแชร์กันออกไปเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์จัดของขวัญเข้ามาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นนะ
เพิ่งลุกจากที่นอนมาจัดรายการ
นะ เอ่อเดี๋ยวสักพักอาจารย์ก็จะไปแล้วอาจารย์มีงานที่ต้องทำอีกหลายสิบอย่างนะที่ยังไม่เสร็จสักอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวจะเริ่มรายการใหม่วันนี้นะคะ ในช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้จะเป็นรายไม่ได้ดูดวงอย่างเดียวแต่ถ้าจะดูดวงก็ได้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าจะให้คุยนะแล้วให้ดูดวงก็ได้หรือจะทำยาวเลยก็ได้อาจารย์ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าอาจารย์จะเล่าถึงเรื่อง
อันนี้ดู คุยแล้ว